รู้หรือไม่ตรุษจีนเพิ่งได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ วันนี้ขอพาทุกคนมาชมเทศกาลตรุษจีนในบรรยากาศพิเศษ ที่พิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในกรุงปักกิ่ง ที่นี่กำลังจัดนิทรรศการสุดอลังการในธีมตรุษจีน โดยมีมรดกทางวัฒนธรรมกว่า 120 รายการจาก 31 พื้นที่ทั่วจีน รวมถึงฮ่องกง มาเก๊า และไต้หวัน งานนี้เต็มไปด้วยสีสันและเรื่องราวประเพณีตรุษจีนที่หลากหลาย ตั้งแต่มังกรเครื่องประดับเล่อชิง โคมไฟขนาดใหญ่จากมณฑลเจ้อเจียงที่รวมงิ้วพื้นบ้านกว่า 80 เรื่อง เข้าไว้ในโครงสร้าง 4 ชั้น ไปจนถึงเสือปั้นดินและภาพวาดตรุษจีน จากเหวยฟางในมณฑลซานตง ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 650 ปี ขนมมงคลรับตรุษจีนจากซานตง ที่ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังแฝงความหมายดีๆ สื่อถึงความหวังและชีวิตที่รุ่งเรืองในปีใหม่นี้ ตรุษจีนไม่ได้เป็นเพียงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง แต่ยังเป็นโอกาสที่ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้า รับประทานอาหารมื้อพิเศษ และส่งความสุขให้กัน พร้อมแสดงความเคารพบรรพบุรุษ สุภาษิตจีนที่กล่าวไว้ว่า เจียเหอหวานซื่อซิง เมื่อครอบครัวสมัครสมานสามัคคี ทุกอย่างจะเจริญรุ่งเรือง ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และประสบความสำเร็จตลอดปีใหม่นี้นะคะ